ฮะ ใส่กันลูก
อืม
ตักอ่ะมาก็ตัดต้นเอาตองไหมน้องเปิ้นจะเอาไอ้หยอขวางหยัง
เอาต่อ
เอ้ยสองฉีกมาแล้ว
ก็นั่นก็ชีอามามาที่ไอ้เอาลงหางามอยู่รู้น่ะ
<laughs> จะเอาไปห่อ ห่อหนึ่ง
สามช่วงพอ
ได้อยู่
ต่างกันละ
เออ
สู้สุดชีวิตนะ
แกเอาห่อนึ่งได้อย่าพออยู่ลูก
อืม เอาห่อหนึ่ง
ใส่ไก่อย่านั่งนักจังจ้า
เราได้แล้ว เราได้ต้นนี้แหละ
เออพี่หายเหนื่อยหน่อยรถมงมงนะ
อืม
<laughs> ไอ้เปิดวะ
<laughs> เอาดิ มาลากออกมาเส อืม อ๋อเชอ
โอ้ย
เออกงนั่นเมากันลูก
แก่แล้ว
เออเออได้ยัง
อ่ะ มาแล้ว กว่าจะได้หยวกเนาะ
ตัดเกิงกัน
สังหาร
ตัดเกิงกัน
<laughs> เออ
มันเก่งกับเขากันนั่นน่ะ
แม่นมันเก่งของเขาก่อนมันแกะเดี๋ยวมันร่อนออกหมดละแล้วก็ได้ใส่ถุงไป
โอ้ย
ไปเราก็จะได้หยวกแล้วนะครับผม หยวกที่สวยงามนะครับ เออ หยวกสวยๆนะคะว้ายได้แล้ว
โอเค พอพอละไอ้เดี๋ยวพี่ตัดมันนักเดี๋ยวมันจะแก่
เป็นนะมันจะนัก
นี่แหละ ผัวทำกับข้าวเก่ง
เออ
ที่แท้ทรูคิดดูกว่าจะได้เมนูแต่ละอย่างนะดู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 เบื้องหลัง
เดี๋ยว ฟังโอ้
<laughs> มาเอาหยวก
ได้อีกอะแฟนน้องทำเป็นอีกอะ
เป็นหมดละ
เออ ก็ไอ้กระเจียวแล้วลูก
โอ้ โอ้สุดยอดเลย
สองคนตายายมันได้ก็พี่ตักฟังนะ
<laughs>
เอาลูกเอาไอ้โหได้นั่งฮะนักวะ
ได้เยอะอยู่พอแล้ว
มามาแหกตองนี่ลูกมา
ไปไปเอาตองต่อ ไป เอาใบตอง
เอ้ามันจะปอสองสั้นอยู่
ได้อยู่นี่
พอ คนนอกเจ้ากว่างจริงอะ
แม่น ได้แล้ว
ร้านนี้เนี่ยมันได้เนาะลูกเนาะ
ได้อยู่
เนี่ยในร้านมัน
มีมีมีห้องครัวอยู่
อ๋อมันคอนโดอยู่ต่างหากอย่าง
เอออยู่ที่ร้านเลยทำห้องอยู่ร้านนะ
โอ้กะ เอามันไปห่อได้ไง
ฮะ
ห่อได้หรอ
ห่อน้อยๆก็งอกกัน
เปิดแล้วมันหอบเป็นเนาะ
<laughs> ได้